คอลัมน์คนปลายซอย เพื่อไทย รู้ตัวบ้างไหม ทำไมพรรคประชาชนจึงเนื้อหอม เพิ่งเข้าใจตอนนี้เอง ว่าชาติที่แล้วพรรคประชาชนคือนางรจนาในวรรณคดีเรื่องสังทอง ตอนนี้ว้าวุ่นใจ เพราะคุณอนุทินภูมิใจไทยและคุณภูมิธรรมเพื่อไทยรุมขอแต่งงานพร้อมๆกัน ไม่ว่าจะเสนอเงื่อนไขอะไรไปทั้งสองพรรคยอมรับหมด คุณภูมิธรรมกลัวพรรคประชาชนเข็ดจากที่เคยถูกหลอกถึงขนาดออกปากแถมโปร จะยุบสภาให้ก่อนสี่เดือนตามเงื่อนไขด้วยซ้ำ เห็นคุณภูมิธรรมแบกหน้าเหี่ยวๆแห้งๆเหมือนอีแร้งขาดเหยื่อก็เวทนา ชาติที่แล้วคุณภูมิธรรมคงเป็นเศรษฐีใหญ่ ส่วนทักษิณเป็นทาสผู้ภักดีคอยหมอบรับใช้อยู่ปลายตีน เกิดมาชาตินี้ด้วยวาสนาผูกพันตามชาติเวร ทั้งสองจึงต้องชดใช้กรรมซึ่งกันและกัน ทักษิณเสวยชาติเป็นเศรษฐีใหญ่ ส่วนภูมิธรรมกลับชาติมาเกิดเป็นทาสรับใช้อยู่ปลายตีนทักษิณบ้าง เขาสั่งให้ทำอะไรก็ต้องงกงกเงื่อนเงื่อนไปทำตามเขาสั่ง ผนังไม่หนาหน้าไม่ด้านพอแล้วกันนะ ไม่กล้าไปขอเสียงพรรคประชาชนให้สนับสนุนนายชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกให้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลอีกหรอ นี่ยังดีนะ ที่พรรคประชาชนเขายังมีมารยาทเปิดพรรคแล้วหัวหน้าพรรคออกมาต้อนรับแทนการปิดประตูใส่หน้าแล้วเอาน้ำสาดล้างเสนียด ก็ทำเขาเจ็บแสบคราวที่แล้ว ตกลงตั้งรัฐบาลร่วมกันดิบดีก็หักหลังถีบหัวเข้าไปเป็นฝ่ายค้านแล้วไปตั้งรัฐบาลกับพรรคอื่น ทุกวันนี้คงยังตีค่าพรรคประชาชนเป็นนางทาสของตระกูลชินอยู่กระมัง ยามหื่นกระหายก็จะจิกหัวเข้าไปเป็นนางบำเรอ ครั้นมีอ้อๆหน้าใหม่มาให้เชยชมก็เฉดหัวเขา เฉดหัวยังไม่พอยังเยาะเย้ยว่าพรรคประชาชนเป็นพวกละอ่อน จำไม่ได้หรือที่เชียงใหม่เมื่อ สี่ถึงห้า เดือนก่อน ทักษิณไปช่วยหาเสียงเลือกตั้งเทศบาลให้ลูกพรรคนั่นน่ะ พูดย้ำพรรคประชาชนบนเวทีปราศัย ว่า ก่อนมาบอกว่าจะมีเงื่อนไขถ้าเป็นรัฐบาลร่วมกับพรรคเพื่อไทย ถามว่าพรรคเพื่อไทยจะเอามารวมด้วยไหม ยังไม่ได้บอกสักคำว่าจะเอามารวม เยี่ยวรถหัวใจกันขนาดนั้น ใครล่ะจะไม่จำ ฉะนั้นไม่แปลกใจที่เห็นคนพรรคประชาชนตะโกนด่าและขับไล่ภูมิธรรมกับคณะพรรค ที่ตากหน้าไปหลอกเขาหวังเอาไปชำเราอีก เห็นแต่ละคนที่ไปได้แต่หัวเราะแห้งๆกับเสียงด่าทอถมถุย ก็นึกในใจ เออหนอ ความอยากได้อยากมีอยากเป็น ถึงต้องคลานเลียน้ำลายตัวเองที่พื้นก็พร้อมยอมทำ เห็นประธานรัฐสภาในวันมูฮัมหมัดนอมันทา นัดประชุม สามถึงห้า กันยา น่าจะมีการโหวตเลือกตั้งนายกแทนอุ๊งอิ๊ง ที่ตกเก้าอี้กลางอิงอิงไปละ ดังนั้น วันนี้พรุ่งนี้ นางรจนาพรรคประชาชน ต้องตัดสินใจแล้วละว่า จะมอบพวงมาลัยให้คุณอนุทินภูมิใจไทย หรือจะมอบให้อังเคิลอ้วนเพื่อไทย เมื่อวันเสาร์ตลาดเขาต่ออนุทินนายกห้าเอาหนึ่ง ถึงตอนนี้ราคาพุ่งไปสิบเอาหนึ่งไปละ ในความที่ทั้งสองพรรครับสามเงื่อนไขของพรรคประชาชนชนิดไร้ข้อต่อรองนั้น เครดิตด้านไม่ตระบัดสัตย์พรรคภูมิใจไทยเชื่อถือได้มากกว่า ส่วนพรรคเพื่อไทยงับไว้ก่อนพ่อสอนไว้ แต่ในวันต่อไปคำว่าพรรคส้มมันละอ่อน มีโอกาสย้อนมาอีก แต้มต่ออีกด้านพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคฝ่ายค้านรวมกับพรรคประชาชนอยู่แล้ว เมื่อต้องตัดสินใจเลือก พรรคประชาชนคงไม่เห็นขี้ดีกว่าไส้แน่ พี่น้องประชาชนภาคอีสานต้องเดือดร้อนถึงขั้นเสียชีวิตจากพิพาทชายแดนไทยเขมรเกิดขึ้นเพราะใคร ก็ไม่เพราะสองพ่อลูกตระกูลชินที่มีลับลมคมในด้านผลประโยชน์กับสองพ่อลูกตระกูลฮุนเกิดขัดกัน แต่ชาวบ้านต้องเป็นฝ่ายรับกรรมดอกหรือ พรรคเพื่อไทยมันจบแล้ว ไม่เพียงในอีสาน หากแต่ในทุกภาคที่มีคนไทยรักชาติเป็นผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง ชาวบ้านรู้แจ้งกระจ่างใจกันหมดแล้วว่าใครคือไส้ศึกให้เขมร แต่โชคดีที่ไทยมีกองทัพแข็งแกร่งมั่นคงซื่อตรงต่อชาติศาสถาบันพระมหากษัตริย์และประชาชนจึงดำรงมั่นอยู่ได้ ฟังคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเมื่อ ยี่สิบเก้า สิงหากันหรือเปล่าล่ะ ตอนหนึ่งท่านว่า พิจารณาถ้อยคำที่ผู้ถูกร้องนายกแพทองธาร ใช้ในการสนทนาตามคลิปเสียงทั้งหมดแล้ว ในส่วนที่กล่าวถึงพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองซึ่งผู้ถูกร้องชี้แจงและเบิกความว่าเป็นการใช้เทคนิคการเจรจาแบ่งแยกปัญหาออกจากตัวบุคคลเพื่อแยกบทบาทฝ่ายบริหารออกจากฝ่ายความมั่นคง โดยมุ่งหมายจะลดความตึงเครียดระหว่างกันนั้น ศาลเห็นว่านายกแพทองธารกล่าวถึงตนเองกับสมเด็จฮุนเซนรวมกันเป็นฝั่งหนึ่งที่เรียกว่าเรา และกล่าวถึงแม่ทัพภาคที่สองซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของนายกแพทองธารว่าเป็นคนของฝั่งตรงข้ามกับเรา รวมทั้งตำหนิแม่ทัพภาคที่สองว่าพูดในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ การที่ผู้ถูกร้องซึ่งเป็นนายกของไทยและเป็นผู้บังคับบัญชาของแม่ทัพภาคที่สองกล่าวถ้อยคำดังกล่าวกับสมเด็จฮุนเซนซึ่งผู้ถูกร้องเบิกความว่าเป็นผู้มีบทบาทสำคัญทางการเมืองที่มีอิทธิพลกับประเทศกัมพูชาและเป็นบิดาของนายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาซึ่งสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ตลอดในห้วงเวลาที่ไทยกำลังมีปัญหาชายแดนกับกัมพูชา พฤติการดังกล่าวย่อมเป็นการสะท้อนให้เห็นว่ามีการแบ่งข้างเชิงความคิดด้านความมั่นคงของประเทศเกี่ยวกับแนวทางการแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเกิดความไม่เป็นเอกภาพระหว่างรัฐบาลและกองทัพ ถ้อยคำที่นายกแพทองธารกล่าววินยูชนย่อมเข้าใจได้ว่าเป็นลักษณะแสดงถึงความอ่อนแอทางการเมืองภายในประเทศให้กัมพูชาซึ่งเป็นประเทศคู่ขัดแย้งทราบ กลับถูกเผยแพร่ออกไปถึงกัมพูชา เป็นการเปิดช่องให้ฝ่ายกัมพูชานำข้อมูลดังกล่าวมาใช้แทรกแซงกิจการภายในของประเทศได้ พฤติการและการกระทำของนายกแพทองธารดังกล่าวย่อมทำให้วินยูชนเกิดความเคลือบแคลงสงสัยได้ว่า ผู้ถูกร้องจะยินยอมกระทำการตามฝ่ายกัมพูชาโดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ โดยเหตุว่าผู้ถูกร้องรู้จักกับสมเด็จฮุนเซนเป็นการส่วนตัวและกระทำการเอื้อประโยชน์กับกัมพูชา เมื่อนายกแพทองธารมีประโยชน์ส่วนตัวคือคะแนนนิยมและเสถียรภาพของรัฐบาลเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวเนื่องด้วยกับการปฏิบัติหน้าที่ นายกแพทองธารกลับไม่คำนึงถึงการยึดผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นที่ตั้ง การกระทำดังกล่าวเป็นการลดทอนหรือทำให้เสียหายซึ่งเกียรติภูมิหรือเกียรติของนายกและประเทศไทย เพราะความนิยมหมายความว่าเกียรติที่ได้รับการยกย่องจากสังคมหรือนานาชาติและการนับถือของประเทศชาติอันเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจและไว้วางใจในนายกซึ่งเป็นผู้นำของประเทศ ทำให้ประชาชนขาดความภูมิใจและไว้วางใจซึ่งนายกซึ่งเป็นผู้นำของประเทศอันมีลักษณะการไม่พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งเกียรติภูมิและผลประโยชน์ของชาติ และถือเอาประโยชน์ส่วนตัวเหนือกว่าประโยชน์ของประเทศชาติและอื่นๆเนี่ย ขายชาติชัดแจ้งขนาดนี้ละเพื่อไทยแทนที่จะสำนึกและละอายแต่เปล่าเลย ยังด้านหน้าตะเกียกตะกายจะกลับมาเป็นรัฐบาลอีก ถ้าพี่น้องชาวไทยยังเลือกพรรคเพื่อไทยอีกแล้วก็ ชาติหน้ากูขอไปเกิดเป็นลูกชายฮุนเซนดีกว่า โบราณว่าหมาตายเห็บโดดหนี เห็นคาตากับสภาพพรรคเพื่อไทยตอนนี้แหละ ก่อนๆไม่ว่านายกแพทองธารหรือคุณภูมิธรรมนายกรักษาการไปทางไหนจะมีวอลเปเปอร์รัฐมนตรีบ้างสสบ้าง แห่ห้อมตอมหน้าตอมหลังและยืนประดับเป็นแผง สองถึงสาม ชั้น พออวสานตระกูลชินมาถึงเท่านั้นแหละ วอลเปเปอร์หายหมด เหลือแต่ผนังกำแพง วันก่อนคุณภูมิธรรมยืนแถลงด้วยเสียงเหมือนคนเป็นฝีในท้องบรรยากาศคล้ายผีหลอกกลางวัน เราหันไปมองข้างหลังมีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยธีรรัตน์สำเร็จวณิชยืนเป็นวอลเปเปอร์ที่เปื่อยยุ่ยอยู่คนเดียว ยิ่งนัดพรรคร่วมแถลงข่าวตั้งรัฐบาลใหม่แผงที่เคยยาวจากถนนตกยันท่าเตียนตอนนี้หายไปทีละพรรคสองพรรคเหลือสั้นจูเท่าแผงขายผัก ใหญ่ มีอำนาจแล้วพยองย้ายคนนั้นเช็คบิลคนนี้ พอหมดอำนาจวาสนา ตานี้ละมึง ทำกับใครเขาไว้ยังไงก็จะได้อย่างนั้นตอบ ก็รอดูกันวันต่อวันว่าพรรคประชาชนจะโยนพวงมาลัยให้ภูมิใจไทยหรือเพื่อไทย แต่รู้ไว้อย่าง ไม่ว่าใครมาเป็นนายก วิบากที่รออยู่เดือนนี้เดือนหน้าต้องบอกว่าสาหัส และต้องทำใจเผื่ออะไรที่พลิกไปจากที่คาดฝันไว้ด้วย เปลวสีเงิน หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด